กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน สนับสนุนโดยบัตรกดเงินสดยูเมพลัส ยาสีฟันซอลส์ ซูซูกิ CSRS บ้านและคอนโดโดยลลินพร็อพเพอร์ตี้ ไทยประกันชีวิต ชุดชั้นในบีมีบายวาโก้ คั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลตราสามแม่ครัว
ตอนนี้กลับมาดูผลกันนะครับว่าขอนแก่นกับพะเยาใครจะผ่านเข้าไปในรอบต่อไปและคะแนนของน้องไข่มุกจากขอนแก่น คือ เต็ม 1,000 คะแนนครับ ต้องการ 1,000 เลยถ้าได้ 1,000 ชนะเลย มาแล้วครับ985 คะแนน เรื่องใหญ่เลยโอ้โห
985 คะแนนนี่ฟังผมมีเสมอได้อย่างเดียวดิ
ครับ เต็มที่พี่ได้1,000 คะแนนเสมอ
คือคุณต้องได้1,000 คะแนนอย่างเดียว
ได้1,000เสมอนะ
ได้1,000 เสมอเนี่ยไม่ได้ชนะเขานะเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหโอเคเอาคะแนนของน้องมิวจากจังหวัดพะเยา
มีเลข5ไปแล้ว
975 นะคะ ผู้ที่ได้ก้าวต่อไปนะครับจังหวัดขอนแก่นครับ พบกันมาบางครั้งหน้านะครับกิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้ากำแพงเพชรปะทะชลบุรี
เห็นร่างการดาน้ำตาจะหล่น
กลายเป็น แมงเม่าโง่เง่าทั่วไป
หนูร้องเพลงทำให้พี่นึกถึงแมลงเม่ากำลังจะบินเข้ากองไฟแต่กลับหลังบินกลับไปไม่เข้านีออนเพราะหนูอายแสงนีออน
หลังละครจบ
ขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำเภอดอกคำใต้นะเจ้า วันนี้เราทำเต็มที่แล้วรอบหน้าเราจะมาชิงเงินล้านไหมนะเจ้า ขอบคุณเจ้า
ค่ะวันนี้เราก็เฮ็ดได้แล้วนะคะจังใดก็ขอกำลังใจให้เราสิชิงเงินล้านในรอบต่อไปค่ะ